สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีสมัคร Google หรือ Gmail บนมือถือนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ไปที่เบราว์เซอร์บนอุปกรณ์มือถือของเรานะครับ เราก็กดปุ่มค้นหาสมัคร Gmail หรือ Google ก็ได้ครับ เลือกที่สร้างบัญชี Google ของคุณนะครับ เข้าสู่หน้าสร้างบัญชี Google กรอกชื่อนามสกุล สามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ตามใจชอบครับ กรอกชื่อสำหรับเป็นชื่ออีเมล สามารถใช้ได้ทั้งภาษาอังกฤษตัวเลขและจุดได้ครับ ตั้งรหัสผ่านสำหรับอีเมล ต้องใช้อักขระ แปด ตัวขึ้นไป ที่มีทั้งอักษร ตัวเลข และสัญลักษณ์ผสมกันไปครับ เมื่อกรอกข้อมูลครบทุกช่องแล้ว ให้ตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้ง แล้วกดที่ถัดไปครับ ต่อมากรอกข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อเข้าสู่ Gmail นะครับ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมให้ถูกต้องและครบทุกช่องตามนี้ครับ กรอกหมายเลขโทรศัพท์เพื่อช่วยรักษาความปลอดภัย โดยส่วนนี้สามารถเลือกที่จะกรอกหรือไม่กรอกก็ได้ครับ กรอกอีเมลสำรอง เพื่อใช้ยืนยันตัวตนและกู้รหัสผ่าน ในกรณีที่ถูกแฮ็กหรือแอบใช้งาน โดยส่วนนี้สามารถเลือกกรอกหรือจะไม่กรอกก็ได้ครับ กรอกวันเดือนปีเกิดของเราครับ โดยปีให้ใส่เป็นคริสตศักราชนะครับ จากนั้นเลือกเพศของเรา โดยส่วนนี้จะระบุเลือกเพศหรือไม่ระบุก็ได้ครับ เมื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมครบทุกช่องแล้ว จากนั้นเช็คความถูกต้อง แล้วกดถัดไปครับ ระบบจะนำเข้ามาสู่หน้าความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนด โดยทาง Gmail จะแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวและข้อกำหนด อ่านรายละเอียดข้อกำหนดต่างๆ จากนั้นกดฉันยอมรับก็จะเสร็จสิ้นการสมัคร Gmail และสามารถใช้งานอีเมลและ Google ได้ทันที เพียงเท่านี้การสมัคร Gmail และ Google ก็เสร็จสิ้นครับ